เอาละครับแล้วสวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Akira Gamer ที วี นะฮะ อ่าเรามาต่อกันใน part ที่หกเลยนะกับเกม Battlefield นั่นเอง เออ part หกแล้ว Mission Thunder Run นะ Thunder Run วิ่งสายฟ้าเหรออืม ดูท่าจะ
When was this?
อ่ะ
Ten hours ago,
มาดูไอ้นี่บ่นกัน
eighty thousand dead.
ต่อนะ บ่นบ่นแม่งทุก part เลยนี่
Ground zero was the Euronext exchange.
อ่าปิดโน้ตบุ๊กไปละรุ่นอะไรวะเนี่ย
How's it feel?
You think I wanted this? You O G A guys are even more fucked up than I'd heard you were. I'm trying to stop this from happening in New York.
Who do you think did it, Sergeant?
นิวยอร์ก
The P L R and Solomon.
Well, the blast yield matches Russian suitcase nuke specs.
ไอ้โลนมัน
We put Dima in country at the same time.
น่าจริงจังมาก
Do you know how that looks?
เหมือนแบบจะเป็นพวก เอาเรื่องเราให้ได้
Dima was trying to stop it. The Paris nuke must have been one of the missing ones.
Bullshit. Then what? Didn't you still let it happen?
ไอ้นี่นี่มันน่าตบจริงๆ
Sergeant, go back in time to the bank. You said the Paris nuke links to the bank.
อืม
Can't be Dima. Can't be.
I am waiting.
อืม
We sent out a distress call. Anvil three, part of Charlie Company First Tax. They came to get us.
อะไร
Miller came to get us.
อ่าได้เล่นแล้วนะฮะ ได้เล่นแล้ว มาแล้วเอามาถึงก็ไดโนเสาร์
Miller, put the dinosaur down. It's go time. Miller, stop playing around.
แล้วก็มีเครื่องบินบินผ่าน เดี๋ยวขออนุญาตพักคลิปสักครู่นะฮะเอาละครับมาต่อกันเลยนะฮะ ก็เมื่อกี้ผมไปทำธุระส่วนตัวมานะ ไม่ต้อง <laughs> ธุระส่วนตัวบ้าเลย ไม่ต้องสนใจฮะต้องใส่ใจไป ต่อกันเลยนะฮะ เออเครื่องบิน เราอยู่ที่อะไรวะเนี่ย เอส จี ที เราชื่ออะไรวะ ไม่รู้อะ อ่านไม่ออกอะ <laughs> ใครอ่านได้ก็อ่านไปนะฮะ ที่หนึ่ง เราอยู่บนรถถังนะฮะ น่าจะเป็นรถถังรุ่น M เอ็ม วัน เอ ทู นะ เอ็ม วัน เอ ทู ผมก็เป็นคนที่ชอบรถถังมากเลย <laughs> นะ อืมเต็มเลยนะฮะรถถัง นะดูเหมือนว่า part นี้นะฮะจะเกี่ยวกับรถถังนะฮะ โอ้ฟันนี่ฝุ่นตลบเลย โอ้ยโหมันยิง missile ไปไหนวะนะ อ่าถึงเวลาที่เราจะได้ยิงแล้วนะฮะ พร้อมกับขับด้วย อ่ะ อะไรอ่ะ ดูซิว่ามันมีอะไรบ้างคนเลขสองอ๋อ เปลี่ยนเป็นปืนกลนะฮะ แอล เอ็ม จี เจ็ดจุดหกสอง ฮะใช่ป่าวะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นปืนใหญ่ได้นะฮะเลขหนึ่ง แล้วก็กดคลิกขวาอ๋อซูมนะฮะ อืมเราอยู่ในรถนะฮะโคตรสมจริงเลยอุ้ยมันยิงแล้ว อืมยังไงมันมากันแล้วเราต้องยิงดักหน่อยนะ เรียบร้อย ถ้าไม่ดักนี่ไม่โดนนะฮะนั่นไงโดนแล้ว โดนยิง อืม โดนวะโดน เละไปดิ ไปอีกคันนึง อีกคัน ฐานเกาะพังแล้ว อุ้ยมันยังมีอีกเหรอ จะมองเห็นไหมเนี่ย ควันเต็มเลย อุ้ยมันให้กดอะไรอะ กดตัวอ๋อ อ๋อ Night Vision กดตัว C นะฮะ ไม่โดนอีก ตึม นี่ไง ปูม ไป อุ้ยแหลก ขี้ฝุ่นเยอะ <laughs> ขี้ฝุ่นเยอะ ซ้ำแม่ง เอาศพหายไปเลยซ้ำทีหนึ่ง โอ้โห อะไรวะนั่น อ่ามันให้หยุดรถเลย ไปดูด้านหลังดิ ยังมีพวกตามมาอีกนะฮะดูดิเต็มเลยนะ อ๋ออ๋ออ๋อ พูดอะไรของมันโฮโฮโฮเดี๋ยว <laughs> เออตรงนี้มีระเบิดนะฮะ อุ้ย ตกใจ อ๋อ มันกระตุกอะ ใช้อะไร ใช้กล้องบนเครื่องบินนะฮะ A R E A อ๋อ ให้ซอง มีอะไรมั่ง มี น่าจะมีเป็นพวก ตรงนี้น่าจะเป็นฐานทัพของพวกมัน อ้าว อ๋อ ตรงนี้แหละที่มันยิง missile อ๋อ กด E นะ ให้ทำอะไร กด E ไปแล้ว โอ้ โอ้ สั่งเครื่องบินมายิง โอ้โห เสียงโคตรดังเลยฮะ อือหือ มันยิงแรงมาก เครื่องบินอะไรวะ อืม เสียงดัง ข้างล่างมีแต่รถบรรทุกงั้นเลย มีรถถังด้วยเนี่ย คนวิ่งเต็มเลยนะฮะเนี่ย วิ่งมาแล้ว ว้า กลับมาที่รถถังกันต่อนะฮะ ใส่กระสุนไปพวก นี่น่าจะเป็นพลบรรจุ ไป ลุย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  เฮ้ย มันมีปืนบอม หืม โอ้โห เมื่อกี้รู้สึกว่าเพื่อนจะโดนยิงนะฮะ เราต้องยิงไอ้ป้อมตรงนี้ โดนวะ โอ้ย เต็มเต็ม ต้อง เอ้ย ควันมองไม่เห็น ตูม กระจุย คนกระเด็นลงมาเลย อืม ยิงแม่งเลย อ้าว มีเครื่องบินมาช่วยฮะ อ่า เปิดทางให้แล้ว เครื่องบินมาเปิดทางให้เรานะ เร็ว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 ลุยเลยลุย คนคงนี้คนยิงแม่ง นี่อ่ะ ยิงด้วยปืนรถถังนะ อ้าวอ้าว เออ กระจุย นี่ ถือปืนบอมด้วย เออ เฮ้ย ตรงนี้อะไร รถถังเหรอ บึ้ม นี่ เฮ้ย ตูม <laughs> เฮ้ย ไปไหน ไปไหน ไม่ให้หนีเว้ย เราจะล้างบาง ห้ามให้มีใครรอดจากตรงนี้ เออ เจอแล้ว นี่ เละ เละ เอาให้หมด จะไปไหน จะไปไหนกัน จะไปไหนกัน เออ ไม่ให้หนี <laughs> ต้องล้างบางให้หมดนะ
Anvil six six, this is Anvil three four.
พวกเรามาแล้วเอามาอีกทางด้วย ถ้าไอ้พวกนั้นหนีมามันก็เจอตรงนี้ยิงตายอยู่ดิ <laughs> ไปเราต้องไปตรงโน้นต่อนะฮะ
Roger. Take us out, Miller.
เฮ้ยมีฮอมายิงฮอได้ปะ <laughs> ยิงฮอ ฮอกระดิ้วนะอย่าผวนนะ <laughs> ฮอ ไปไป
Roger. I see it. Moving right to left.
เราต้องมาอยู่ตรงจุดจุดนั้นนะฮะสีฟ้าเอ้า รถถังนี่ว่า ยิงดักสักหน่อยโดนไหมโอ้โหไม่โดนอีก ดักไกลแล้วน้อย โอ้โหดักโคตรไกลไม่โดนหรอก ไหนไหน ยิงแม่งให้หมด ขึ้นมาดิ ขึ้นมาเออ ขึ้นมาเละ เละ อุ้ยมีตรงนี้ด้วยเหรอโอ้โหโอ้โห กี่คันวะ สี่คันเอาตรงนี้ก็เลยอ่ะ บึ้มเอ้าไม่เป็นไรด้วยกระสุนเด้งเหรอ เอาไฟไหม้เลย นี่ต้องส่งนัดเหรอ ไปไหนเล่า อืมโอ้โห ไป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  มันขึ้นเตือนแล้วนะฮะว่ารถจะพัง แต่ก็ไม่พังหรอก <laughs> แต่มันก็เหมือนแบบซ่อมอัตโนมัติ หายละอ่ะ เราต้องตามไอ้พวกเมื่อกี้ไปนะ อย่าให้มันรอดนะ นี่ไงอุ๊ยโอ้โหถึงกระสัน อย่าให้มันรอด อย่าให้มันรอด นี่เป็นไงล่ะ เละ เละหมด ลองไปตรงโน้นอีกนะฮะโหตรงนี้มันเป็นแบบ ควันของทะเลทรายฮะ
Convoy before proceeding. How copy?
อืม
Roger. Light him up, Miller.
เขตพื้นที่ทะเลทรายฮะเอ้ยรถอะไร ยิง นี่ ไม่น่าจะใช่รถเรานะ นี่ ยิงแม่งเลย อุ้ยรถถังมา นี่นะ ยิงมีอีก นี่ ตุ้ม ระเบิดไปเลย
All right, let's switch to coax.
โอ้โหมันให้ยิงยิงด้วยนะฮะรถพวกนี้เอออ๋อไม่เมื่อกี้เสียงหายเฉย เฮ้ย มันระเบิดเละหมดละ ไปไปไป
Roger. Anvil six six three four.
มีเครื่องบินบินผ่านอ่า
And infantry.
มันจะปล่อยภูไฟทำไมไม่เห็นมีใครยิงไม่ตายใส่ ปล่อยภูไฟเฉย ไป
Stay alert.
เราต้องตามไอ้นี่นะคันหน้าเรานะโอ้ยเครื่องบินบินวนอยู่แถวนี้ ถ้าทางโอ้ ตรงแถวฝั่งเราน่าจะมีพวกที่มันยิง missile นะ เขตพื้นที่สงครามนะแถวนี้มันเป็นมันก็เหมือนแบบเป็นเมืองธรรมดานะเนี่ยแต่ว่า คงจะเป็นชายแดนของเขาหรือมั้ง เนาะเหมือนบ้านเราชายแดนใต้อย่างเงี้ย <laughs> ชายแดนใต้ ตรงนี้น่าจะเป็นพวกเขตชายแดนไว้รบกันเงี้ย
Six six three four, we're at checkpoint tarmac now.
แบบไม่ไม่ได้ไว้รบเดี๋ยวแบบมันทำสงครามกันเงี้ยอีกฝั่งไม่ยอมกันเหมือนบ้านเราอ่ะเออ ดูดิสุสานรถทั้งนั้นนะตรงนี้ พังหมด โอ้ย นี่มัน โหรถถังสงครามโลกปะวะคันเนี้ยจะใช่ เนี่ย โอ้โห ใช่แล้วแหละทีทีห้าทีห้าสี่ปะวะ น่าจะใช่นะทีห้าสี่ นี่แหละรถของรัสเซีย ทีห้าสี่ ใช่ปะวะไม่รู้นะ น่าจะใช่ ผมเป็นคนชอบรถถังมากนะ แต่ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องไอ้รถที่มันดีๆของดีๆสักเท่าไหร่ ส่วนมากผมจะรู้เรื่องของรถถังของสหรัฐนะ <laughs> ผมชอบรถของประเทศสหรัฐมาก เนี่ยอย่างเช่นคันเนี้ย ผมชอบมากเลย ได้ปะ เราต้องมาจอดตรงไหนวะตรงนี้ปะปึ๊บอ๋อลงละ
Looks like someone from Hatchet Outfit.
อืม เอ้าเฮ้ยรถถังอยู่ดีก็วาไปนี่นี่มันเกาะอะไรเนี่ย เกาะ เกาะไม่คุณภาพอะ แม่งขยับเลยด้วยไปไปไปโอ้โหตรงนี้ frame rate ร่วงเยอะมากฮะถ้าทางรุนแรง อะไรเรา เรียกกูมาแล้วก็ไม่ไป
Fucking P L R ambushed us. Shot us to shit before we were ready.
พูดกับใคร เฮ้ย พูดกับใครเนี่ย
I just
อ๋อกระตุกกระตุก
need someone to get to the trigger and detonate it.
อืม ว่าไงว่าไง เร็วๆทำเวลาหน่อยเพื่อน
Somebody's gotta get out there, but it ain't gonna be me.
ไป มันให้ไปเราไปเอาระเบิด ซี โฟ นะ ไม่ใช่ ซี โฟ ใช่มั้ย ผมชอบสับสนนะ ไปวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยนะไม่สนใจนะโอ้โห เราต้องเอาระเบิดนะ นี่ที่กดระเบิด ตูมไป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  โอ้โหเดี๋ยวอุ้ยอย่าโดนยิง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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย อืมโอ้ยกลับมาอย่างปลอดภัยนะฮะ กดเลยฮะ ฟึบ บึ้ม โอ้ย สุดยอดนะอลังการมาก frame rate ถึงจะตกอย่างมากอุ้ย เอ้า ยิงรถกูทำไมรถกูห่ามึงยิงทำไมเนี่ย เอ้า อ๋อมันยิงไปทางโน้นนะมันติดรถเรา แม่งยิงรถ ไปไปขึ้นขึ้นอุ้ยโอ้โหชาย มาคราวนี้ได้เล่นปืนกลแล้ว ไหน ไหนมึงเหรอยิงปืนปืนบอมอ่ะ โอ้โหแม่งยิงทะลุนี่เลยนะกำแพงปืนมันโหดมาก นี่นี่ ตรงไหนอีกมีอีกไหม นี่ นี่ ห้ามให้เหลือ มีตรงไหนอีกไหม รีบจัดการดีครับ เออเซฟละไป ไปดิ เอา
Report when outside city limits.
เอามันไม่ไปกันวะ เออ <laughs> แม่ โอ้ย โอ้โหย ใคร ใครยิง นี่ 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 ไอ้นี่ ไอ้นี่ยิงพี่ใต้โอ้โห เกือบแล้ว อืม อย่าให้รอด เอาเฮ้ย มีรถออกมาจากตรงนี้ได้ไงวะ เอาให้ยิงด้วย นี่ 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 เอาให้หมด กวาดล้างมัน ไปไหน จะไปไหน นี่ <laughs> นี่นะโดนด้วย เออ ไปไปไหนกันจะวิ่งไปไหนกัน ไม่ให้หนีเว้ย ต้องกวาดล้างให้หมดนะ เพราะว่าจะได้ไม่เกิดสงครามอีกนะ พวกคนพวกนี้มัน รักสงบอยู่แบบสงบสงบไม่ได้นะ เขาอุตส่าห์แบบให้อยู่แบบสงบแล้วอุ้ยมันยิงไม่ตายมาใส่ รถอะไรเนี่ยยิงแม่งเลยระเบิด ระเบิดทิ้งอย่าเก็บไว้ ลกโลก กูยิงเล่นเลย <laughs> กูยิงเล่นละ ยิงดิเฮ้ยรถถังเหรอวะ ยิงมันยังไงล่ะจะยิงยังไงอ๋อตรงนี้ถังน้ำมัน นี่ระเบิดปั๊ม <laughs> ระเบิดปั๊ม โอ้โหเละ อ้าวทำอะไรเฮ้ย นี่ นี่ <laughs> โดนระเบิดนี่ ตายยังวะ ตายแล้วนะ <laughs> โดนระเบิดขนาดนั้นไม่ตายไม่รู้ว่าไงแล้วโหไป ยิงรถทิ้งด้วย ไอ้รถพวกนี้เราต้องระวังนี่ในรถอย่างรถเนี่ยมันจะระเบิดได้เอ้า เฮ้ยยิงไม่ระเบิดเอ้าเฮ้ยเพื่อน โอ้โห แม่ง รถพีชีพ โอ้โหแม่งเหมือนพวกคนข้างเลยนะ โอ้ยมันยิงอะไรวะ ยิงอะไรเนี่ย ยิงอะไรวะ มันยิงอะไรกันเนี่ยเอาเฮ้ย เอาเฮ้ยมีรถมาโอ้โห อืมฟาสเจ็ดเหรอเฮ้ย เออระเบิด จะไปไหนกัน แม่ เอามีมาอีกแล้ว นี่เอ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ยมันจะมาหาเรานี่ว่า ชัวร์เลย เป้าหมายต่อไปมันคือมันต้องระเบิดรถเรานะ เฮ้ย โหยเกือบไม่เห็นแล้วถ้าไม่เห็นเสียงส้มข้างนี่ไม่รู้เนี่ย โถ เอามาอีก ยิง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  นี่โอ้โหกระจุย ระเบิดอลังการมากฮะ ไป อืม
Anvil six six and Anvil three four. Engage and destroy B-beds and troops.
อ้าว จบแล้วเหรอ อ่ะ แล้วก็จบไปอีกแล้วนะฮะ กับ part ที่หกนะฮะ งั้นผมขอตัดไว้แค่นี้นะฮะ แล้วก็มาต่อกันใหม่ใน part หน้านะฮะ เจอกันครับ อย่าลืมกด subscribe กด ไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย